ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกม freestyle นะครับ ก็เป็นเกมเก่าที่กลับมาเปิดใหม่โดยค่าย Line นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะแนะนำ เมนูต่างๆนะครับ แล้วก็ การส่งการยิงเบื้องต้นนะครับ ว่าควรจะเล่นยังไงไม่ให้โดนด่านะครับ โอเค ก็สำหรับเมนูที่จะแนะนำนะครับ ก็จะมีเฉพาะเมนูที่จำเป็นแล้วก็ใช้บ่อยนะครับ อันดับแรกเลยการแอดเพื่อนนะครับ เราจะไปแอดเพื่อนในห้องก็ได้หรือว่าจะแอดหน้าล็อบบี้ก็ได้นะครับ วิธีการแอดเพื่อนเนี่ย ก็คือคลิกขวาที่ชื่อหน้าล็อบบี้เลยนะครับเวลาเพื่อนพิมพ์ สมมติอันนี้เป็นชื่อผมนะก็จะไม่มีอะไรนะมีเมนูแค่นี้คลิกขวา ถ้าเกิดเป็นคนอื่นเนี่ยก็จะมีเมนูแอดเพื่อนกระซิบนะครับ ก็แอดเพื่อนมันมี2แบบนะ แบบแรกเนี่ยก็คือ account friend เนี่ยก็จะใช้เมนู ยาวๆนะครับ apply for account friend นะครับ แล้วก็อีกแบบนึง friend apply นะอันนี้จะเป็น เพื่อนเฉพาะ ตัวละครนะครับ โอเคก็มาดูเมนูข้างตัวละครเรานะครับข้างขวาเนี่ย มันจะมีเมนูอยู่เมนูเพื่อนก็คืออันที่2นะครับ Friend Catalog นะครับ ก็จะมีเพื่อน2แบบเห็นไหม Account Friend กับ Character Friend นะ Account Friend อ่ะ มันก็จะซิงก์กับ ID เราก็คือเราเปลี่ยนตัวละครเล่นอ่ะตัวไหนอ่ะมันก็จะขึ้นรายชื่อเพื่อนในนี้นะครับ นะถ้าผมเปลี่ยนตัวเล่นนะ เพื่อนก็ยังมีอยู่ แต่ Character Friend เนี่ยมันคือเพื่อนที่ซิงก์กับตัวละครนั้นเท่านั้นนะ อย่างตัวเนี้ยผมแอดเพื่อน คนนี้ไปคนนี้ไปนะครับ พอผมเปลี่ยนตัวเนี่ย เพื่อนที่แอดไว้เนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับ โอเค ก็สำหรับเมนูดูรายชื่อเพื่อนก็มีแค่นี้นะครับ วิธีการตามเพื่อนไปเล่นเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนสร้างห้องหรือว่าอยู่ในห้องที่เป็นทีมอยู่เนี่ย มันก็จะมีปุ่ม follow ขึ้นมาตรงนี้นะครับข้างหลังชื่อเนี่ย แต่นี่คือเพื่อนเล่นกันอยู่นะครับก็เลยไม่มี เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดห้องมันว่างเราก็ตามไปได้เลย ถ้าเกิดห้องไม่ว่างห้องเต็มก็จะแจ้งอย่างเงี้ยนะครับ โอเคแล้ววิธีการกระซิบก็คลิกขวาตรงนี้ที่ชื่อเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะมีเมนูเยอะแยะเลยนะกดกระซิบหรือว่า กด delete อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ การติดดาวให้เพื่อนเนี่ย ก็คลิกขวานะครับแล้วก็กด best friend ตรงนี้นะครับมันก็จะติดดาวนะ เนี่ย ก็คือเพื่อนที่เรามาร์กดาวไว้เนี่ยมันก็จะ ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะจะได้หาง่ายๆเล่นด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ย เอาออกก็ กด undo นะครับง่ายๆ โอเค เมื่อกี้เราแอดเพื่อนตรงหน้าล็อบบี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราอยู่ในห้องในเกมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะกดหาห้องกัน ห้องไม่มีอีก เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือคลิกขวาที่ตัวเพื่อนเลยก็ได้เห็นไหมมันก็มีปุ่ม add เพื่อนนะ โอเคก็สำหรับเมนูเพื่อนเนี่ยก็เข้าตรงนี้นะ ข้างตัวละครเลยนะครับ หรือว่ากด ESC หรือว่ารูป ESC ข้างบนเนี่ยนะ แล้วก็ไปที่เมนู Friend List นะครับ เป็นรายชื่อเพื่อนนะ เมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นคำศัพท์ง่ายๆนะก็ ใครที่ไม่เก่งภาษาก็จำดูนะครับมันเป็นคำศัพท์ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็เมนูต่อมาที่ควรจะรู้ไว้ก็คือ นี่เลย Daily Quest นะครับ ก็จะเป็น quest ประจำวันให้เราเล่นประมาณ5เกมนะไม่ยาก แพ้ชนะไม่สำคัญนะครับเล่น5เกมก็พอ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็เป็นเมนูคูปองเนี่ย เวลาเราได้โค้ดนะส่วนใหญ่โค้ดจะแจกหน้าเพจนะ Facebook ของ เกม freestyle นะ ก็จะแจกโค้ดแล้วก็เอาโค้ดมาใส่นะ โอเคเมนูต่อไป Mailbox นะครับเนี่ยรูปจดหมายนะครับ จะกดเข้าผ่านเมนูนี้ก็ได้นะครับ กดเข้ามุมนี้ก็ได้ ก็จะมี จดหมาย 4 แบบนะ Note Character Account แล้วก็ Invite นะ ก็สำหรับ Note เนี่ยมันจะเป็น จดหมายที่เพื่อนส่งข้อความมาอะไรเงี้ยนะ เราจะส่งก็คลิกขวาชื่อเพื่อนแล้วก็ Note เห็นไหม โอเค ต่อไป Character ก็จะเป็น จดหมายที่มาถึงตัวละครนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นพวกของขวัญรางวัลอะไรเงี้ยที่เราเล่นกิจกรรมบางอย่างครับอย่างบิงโกเนี่ย เวลาส่งของขวัญของบิงโกเนี่ยมันก็จะเข้ามาที่ character นะแล้วแต่ของขวัญเป็นอะไรนะมันก็จะให้ character หรือว่า account นะ สองอันเนี้ยก็คือเป็นอันที่ของขวัญมันจะเข้านะเวลาใครกดรับอะไรเนี่ยแล้วหาไม่เจอก็ลองดูดีๆนะครับโอเค สำหรับช่อง invite เนี่ยจะเป็นคำเชิญต่างๆนะก็ตอนนี้ที่เห็นก็คือเป็นคำเชิญคลับอะไรเงี้ยเวลา เราเล่นแล้วเขาถูกชะตาก็เชิญเข้าคลับอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นจดหมายใน invite มานะ โอเคแล้วเวลามีจดหมายเนี่ยมันจะกระพริบอย่างเงี้ยนะ เห็นไอคอนนี้ไหมเนี่ย invite teammate มันจะกระพริบเป็นสีเหลืองเงี้ย นะครับ โอเค ก็เมนูต่อไปก็ โอเคมาที่ option กันก่อนนะก็สิ่งที่ผม แนะนำให้ติ๊กไว้ก็คือ save video นะเนี่ย ติ๊กไว้ แล้วเวลาเราเล่นจบเกมอ่ะมันจะบันทึก replay ให้อัตโนมัตินะครับก็เป็นไฟล์ replay เนี่ยนะ เมนูนี้ game record เนี่ยก็คือเป็นเมนูเอาไว้เล่นไฟล์ replay นะครับ ไฟล์ replay มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราลงเกมไว้นะ แล้วก็เป็นโฟลเดอร์ replay นะครับ โอเคถ้าไฟล์มันเยอะเกินไปเก่าเกินไปเราก็ไปลบทิ้งเองเลยนะครับ ก็ไว้เวลาเจอปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรติดต่อทีมงานก็แนบไปอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ก็เมนูที่สำคัญมันก็มีแค่นี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ สิ่งที่ คุณควรจะรู้ ก่อนที่จะไปเล่นนะครับ skill ที่จำเป็นนะครับก็คือ สำหรับทุกอาชีพเลยนะผม โอเคอันดับแรก intercept นะก็เป็นการชูมือบังนะครับทำให้ ฝ่ายตรงข้ามที่ยิงหน้าเราเนี่ย ก็จะ มีเปอร์เซ็นต์ ที่จะยิงลงเนี่ยน้อยลงนะครับ สำหรับ หลังเวล31ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มไม่มีประโยชน์ละนะครับเริ่มไม่มีผลเลยละนะ skill นี้นะก็ หลังเวล31เนี่ยก็คือเอาออกได้ โอเคอันที่2ก็สกรีน อันนี้ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นแต่ ถ้าเอามาใช้ก็ดีนะครับ ถ้าเกิดเล่นเป็นแล้วเนี่ยมันก็เดินบังได้เลยนะครับฝั่งตรงข้ามมันก็จะเดินติดๆเรานะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปสกรีน โอเคแล้วก็ Face Up อันนี้ก็เป็น skill พื้นฐานอยู่แล้วนะเอาไว้ประกบตามประกบปิดนะ โอเคแล้วก็หลังเวล16ที่จำเป็นก็คือนี่ Quick Fill In นะครับ มันคือการพุ่ง Face Up นะครับเวลาเรา ตามไม่ทันเรากด W กับ A นะครับ โอเคก็สำหรับ คนที่เล่นการ์ดนะครับ การ์ดเนี่ยก็จะมี skill ภาคนี้ใช้คำว่า loose ball นะ ภาคก่อนมันจะใช้เป็น diving catch นะครับโอเคนี่ กด S นะครับเป็นการกบบอลก็คือมันจะกระโดดไปจับบอลที่ตกพื้นอยู่นะครับ โอเคก็หลักๆเลยคนเล่นการ์ดก็ต้องมีอันนี้ ต่อไป skill ของการ์ด running pass เนี่ย QE เนี่ย ผมขอบอกว่า คนที่ไม่ได้เล่น point guard หรือ PG เนี่ย ห้ามใช้เด็ดขาดนะครับเด็ดขาดเลยใช้ปุ๊บโดนด่าแน่นอนนะ แต่ถ้าไม่โดนก็ทำให้ทีมเล่นยากนะครับ โอเคก็เดี๋ยว ไปสร้างห้อง training ครับ
Yes, it's time for the big show, baby! Come on, let's go! Nice pass!
โอเคก็ สำหรับ skill QE เนี่ย สังเกตว่าบอทเนี่ยมันเป็น PG นะหรือ Point Guard นะ ส่วนตัวผมเนี่ยเป็น SG หรือว่า Shooting Guard นะ เนี่ยแล้วผมส่งปุ๊บเนี่ย
Nice pass! Wide open! Yeah, nice pass!
ดูสังเกตตอนที่ NPC มันส่งผมกับตอนที่ผมส่ง NPC เนี่ย NPC มันจะวิ่งติดนะครับ
Nice pass! Wide open!
แต่ผมมาวิ่งได้ปกติ เห็นไหม ผมก็จะวิ่ง
Nice pass! Nice pass!
ไหลลื่นไปเลย
Nice pass!
แต่ NPC มันติด
Nice pass! Nice pass! Nice pass! Wide open!
อันนี้แหละนะครับคือสิ่งสำคัญนะ ถ้าเกิดเราไม่ใช่ point guard เนี่ยเราใช้ QE ปุ๊บเนี่ยเพื่อนจะติดวิ่งไม่ออก
Wide open!
นะ มันทำให้เล่นยาก จริงๆแล้วการส่งแล้ววิ่งต่อได้เนี่ย เซิร์ฟเก่าเขาเรียกว่า skill two pass นะมือใหม่หลายคนอาจจะได้ยินคนเล่นเก่าเนี่ยเขาถามหา skill นี้กันเยอะนะ คือตอนนี้เซิร์ฟนี้มันปรับละมันเป็น skill passive ที่ไม่ต้องซื้อละคือมัน ติดให้เองเลยนะไม่ต้องไปซื้อ โอเค
Wide open!
ก็มันเป็นการรับส่งบอลที่ส่งผลต่อเนื่องไปถึงวิธีการชูต ที่เรียกกันว่ากักจินะการกัก ก็โอเคก็สำหรับคนที่เล่นการ์ดนะอันนี้พูดถึงเฉพาะการ์ดนะการส่งบอลน่ะ ถ้าไม่ใช่ point guard เนี่ยคุณใช้ S ส่ง บอลธรรมดาแบบชาวบ้านไปเลย
Yeah, nice pass. Wide open.
นะครับ
Nice pass. Nice pass. Yeah, nice pass.
เนี่ยเพื่อนก็จะไม่ติดนะครับ
Wide open.
ถ้าคุณเล่นส่ง QE เนี่ยเพื่อน ติด
Wide open. Yeah, nice pass.
ก็คุณก็อาจจะโดนผู้เล่นเก่าที่บางคนอารมณ์ไม่ดีก็อาจจะด่าเอาได้นะครับ โอเค ก็ต่อไป เป็น
Yeah, nice pass. Wide open.
วิธีการ jump shot นะก็คือการชู้ตปกตินี่แหละ
Jump shot. And this is easy.
แต่ว่า สิ่งที่เขาเรียกว่ากักจิมันคืออะไรนะ จริงๆแล้วเนี่ย การกักจิมันก็คือการที่ เราวิ่งหลบตัวประกบอะครับ ก็คือเราหลบตัวประกบแล้วก็วิ่งไปชูตยิง โดยที่ ไม่ลิงอ่ะคืออาการลิงที่เขาบอกกันนะมันคือการโหนบอลนะ แบบเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยคือโหนบอล
Oh no!
ลิง มันก็จะไม่ค่อยลงนะเพราะมันลงยาก มีเปอร์เซ็นต์การลงน้อย อันนี้คือมันเป็นห้อง training ไม่มีคนปิดไงมันเลยลงแต่ถ้าไปเล่นธรรมดาเนี่ยมันลง นะมันก็ไม่ค่อยลงหรอก
Oh man.
โอเคแล้วการกักจิเนี่ยมันเป็นยังไงก็คือ
Wide open. Yeah, nice pass.
เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ
That assist was off the hook.
ครับ ก็จริงๆแล้วเราสามารถเล่นทิศทางได้นะเราจะยิงตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวเราเล่นไปเราก็จะเริ่มรู้ทิศเองว่าเราต้องกดวิ่งทิศไหนนะ ก็สำหรับ คนที่อยู่หน้าห่วงเนี้ยก็กด ขึ้นลงใช่ไหมแล้วก็ซ้ายขวานะครับ อย่างเราวิ่งออกมา ลงใช่ไหมแล้วก็กดซ้าย ลงซ้ายเงี้ย กดเฉียงมาเลยก็ได้เนี่ย
Jump shot. Oh, shoot.
หรือว่าลงแล้วก็ กดปุ่มลงขวาลงซ้ายลงขวาก็ว่าไปนะ
Jump shot.
อันนี้ก็เป็นการกบกาดนะกด S ตอนที่บอลตกพื้นวิ่งมากด S
Yeah, nice pass. That assist was off the hook.
การกักก็คือว่า
Nice pass.
เรายิงห้ามให้ตัวหมุนอะเนี่ยเวลาเราหันหน้าออกแป้นอะตัวมันก็จะหมุนเห็นไหม
Jump shot. Oh, man.
คือมันจะยิงช้าไปจังหวะนึงแล้ว ฝั่งตรงข้ามมันก็จะตบทันนะครับ
Jump shot. Yo, man, is that all you got? Yeah, nice pass. Jump shot.
การกักมันก็ จะยิง
That assist was off the hook.
ก็คือการกักจีมันทำให้ ยิงแล้วแม่นขึ้น พอสมควรนะครับ โอเค
Yeah, nice pass.
ถามว่า ถ้าเกิดเราวิ่ง แบบ
Wide open. Wide open.
ไม่ต้องให้เพื่อนส่งเนี่ยวิ่งมากักเองเลยเนี่ย มันเรียกว่ากักไหม จริงๆมันจะเรียกว่ากักก็ได้นะ
Yeah, nice pass. Jump shot. Oh, no.
แต่ว่าการกักที่ ในความเข้าใจของหลายๆคนนะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเทคนิค
Wide open.
การยิงหลังจากรับบอลทันทีก็คือรับบอลปุ๊บยิงเลย
Wide open. Jump shot.
นะครับ
Yo, man, nice assist.
คือรับบอลแล้วเราวิ่งได้ใช่ไหม
Nice pass.
คนก็จะ
Yeah, nice pass.
วิ่งกระชากกันอย่างเงี้ยนะครับ
Nice pass. Nice pass.
นะ
Wide open.
ครับ ถ้าเกิดคนกัก
Wide open. Nice pass.
เก่งๆ ก็สามารถกระชาก
Yeah, nice pass. Wide open. Wide open. Wide open.
แล้วตัวประกบก็จะตามไม่ทันนะครับ
Wide open. Yeah, nice wide open. Yeah, nice pass. Nice pass.
ถ้าเรา
Yeah, nice pass. Wide open.
มันอยู่ที่คนส่งด้วยนะว่าจะเข้าจังหวะกันหรือเปล่านะ คนส่งก็ต้อง
Yeah, nice pass.
ดูดีๆนิดนึงนะ ถ้าเกิดส่งแล้วเพื่อนเอาหน้าไปติดฝั่งตรงข้ามอยู่มันก็เล่นยากนะครับ
Nice pass. Wide open. Wide open. Wide open.
เนี่ยบางทีถ้ากระชากโหดๆนะเนี่ยเราก็หลอกนี่ใช่ไหม ฝั่งตรงข้ามกระโดดเราก็วิ่งต่อได้นะ
Nice pass.
แต่ถ้าเราวิ่งไปก่อนแล้วมากดหลอก
Wide open.
มันก็จะติดเนี่ยวิ่งไม่ได้ละนะ
Wide open. Nice pass.
โอเคก็ที่เหลือก็อยู่ที่เราฝึกฝนนะ เดี๋ยวก็ชินไปเองนะครับ
Nice pass. Nice pass.
อันนี้ก็คือวิธีการ jump shot เบื้องต้นนะ
Nice pass. Nice pass.
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ
Wide open.
มือใหม่ นะครับ ก็ใครที่อยากให้สอนอะไรหรือว่าตำแหน่งอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็ สามารถ request มาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
Nice pass. Nice pass.
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ